ครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว ปืน pvc gasgun นะครับ ก็สำหรับ วันนี้นะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิป ลงมานานแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะ ถ่าย คลิปอะไรนะครับ ก็ พอดี ก็สังเกตว่า เพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ ที่มีช่อง YouTube นะครับ ก็ มีการรีวิว อ่าปืน pvc ของตัวเองนะครับเนาะที่เป็นเอกลักษณ์ นะครับของช่องพี่ๆเขานะครับ รีวิว การ ถอดประกอบ อ่าอะไรต่างๆนะครับ เทคนิคการทำ นะครับ ของปืนของพวก พี่ๆที่ช่องอื่นนะครับเนาะผมก็ยังขาดอยู่นะครับ ที่รีวิวปืนเนาะ ครับวันนี้ก็จะมารีวิว สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จากที่ทำมานานแล้วนะครับ ทั้งหลายรุ่นหลายทรงหลาย ระบบนะครับ ทั้งออโต้ทั้งกึ่งออโต้ นะครับหนึ่งวาล์วสองวาล์วนะครับ หลายขนาดนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งนิ้วนะครับ ท่อ ไปถึงสามนิ้วนะครับเนาะก็มาลงตัวอยู่ที่ อ่า ตรงนี้นะครับ เนาะ ก็ ผมก็ถือว่าเป็นรุ่นมาตรฐานละนะ นะครับ แล้วก็ เป็นสไตล์แบบมินิมอลนะครับ ไม่เยอะนะครับ แต่ อ่ามีคุณภาพ นะครับ แล้วก็ราคา ถูกนะครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับ ที่จะทำนะครับเนาะ น่าจะ ไม่เกิน สามร้อยนะครับสามร้อยสี่ร้อยนะครับ ประมาณสามร้อยสี่ร้อยบาทนะครับเนาะ นั่นหมายความว่าเราต้องซื้อท่อทั้งเส้นทั้งเส้นนะครับ <laughs> อ่าถ้าเราซื้อได้ย่อย ซื้อท่อ อ่า ได้แบบซอยเล็กๆนะครับ ที่แบบแบ่งขายนะ ก็จะได้ถูกกว่านี้นะครับเนาะ ก็ในนี้นะครับก็ อุปกรณ์ที่ถูก แพงที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นวาล์ว กับ ปืน ยิงแก๊สนะครับ น่าจะแพงที่สุดละ อ่าถ้าพูดถึงว่าเทียบ ขนาดนะครับ เนาะ แต่ถ้าเทียบแบบทั้งชิ้นนี่ท่อจะแพงกว่านะครับ ท่อนิ้วครึ่ง อันนี้อ่าเป็นขนาดนิ้วครึ่งนะครับ ก็ขนาดความยาวก็สี่สิบห้าเซนนะครับเนาะ สำหรับลำกล้องก็ เจ็ดสิบเซนนะครับ เจ็ดสิบห้าเซนนะครับ น่าจะห้าเซนนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะวัดอ่าความยาวก่อน ตั้งแต่ปลายลำกล้องนะครับ ไปถึง พันท้ายเนาะ อ่า เท่าไหร่นะครับ อ่าดึงก่อน ประมาณหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรนะครับ จากปลายลำกล้องนะครับเนาะ อ่า นะครับ ประมาณนะครับก็ ในประมาณนี้นะครับแล้วก็น่าจะลดลงได้อีกสักห้าเซนนะครับ ถ้าเราใช้ลำอ่ารังเพลิงขนาดสี่สิบเซนนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับกระสัดส่วน ผมถือว่าได้มาตรฐานแล้วนะครับ ก็จากคลิป จับนะครับ มาถึง พันท้ายนะครับตรงนี้เป็นขนาดที่เหมาะสมแล้วนะครับ ในทางทฤษฎี นะครับเนาะก็ขนาดจะเท่ากับ ข้อศอกเราพอดีนะครับข้อศอกด้านในนะครับถ้าเราจับแล้วนะครับเนี่ยประมาณนี้ ถ้าจับแล้วเนี่ยประมาณนี้ นี่แหละ อ่าถ้าจับแล้วนะ จะมาข้อศอกด้านในนะไม่สั้นไม่ยาวเกินไปนะครับ บางท่านอ่าบางกระบอกนะครับก็พท้ายสั้นเกินไปนะครับแล้วหน้าเราจะไปอยู่ตรงนี้นะครับมันก็อันตรายเนาะ อ่าแล้วก็สำหรับวัสดุ อุปกรณ์นะครับก็ เต็มที่นะครับ ใน อ่าเริ่มตั้งแต่ศูนย์นะครับ ก็เป็นศูนย์มินิมอลนะครับเป็นศูนย์หน้าหลัง เนาะ อ่าให้รายละเอียดสูงนะครับ ก็ผมก็เน้นในระยะ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรนะครับ เนาะแล้วก็ อ่า โครงกาด อ่ากาดนะครับกาดมือนะครับอ่ากาดมือเพื่อความแข็งแรง เนาะ แล้วก็ การประคอง กระโจมมือนะครับ แล้วก็ หมอน หนุนแก้มนะครับ อ่าก็เป็นท่อ พี วี ซี หมดนะครับ ทุกอย่างเนาะก็ได้ทรงนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับเพราะ สไตล์ผมก็คือไม่เลียนแบบปืนจริงนะครับ เนาะเดี๋ยวมันจะ เข้าข่าย <laughs> อ่าเข้าข่ายนะครับเนาะแล้วก็ เอาแบบมีเอกลักษณ์นะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ มันก็แบบนี้นะครับมันจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับถ้ามันมีแต่ท่อนะครับมันก็จะเป็นทรงท่อนี่แหละ เนาะ ถ้าเราไม่ใช้อ่าเครื่องเป่าอะไรนะครับก็จะมีประเภทเป่าแผ่นก็จะมีที่กาดนะครับอย่างเดียวไม่ใส่ก็ได้นะครับสำหรับท่านที่ไม่มีเนาะกับไอตัว คันทวยอันนี้เขาเรียกว่าคันทวยนะครับตัวนี้ คันทวย เนาะเพื่อความโอเค นะครับแล้วก็ของผมนี่ก็จะถอดได้นะครับพันท้ายถอดได้ เนาะพันท้ายลำกล้อง แล้วก็ ชุดแก๊สข้างหน้านะครับ วาล์วฝังนะครับ ไม่ใส่อ่า ข้อต่อเกลียวในนะครับเพราะปกติเนี่ยของท่านเนี่ยจะมีข้อต่อเกลียวใน มันก็จะเพิ่มความยาวขึ้นมาอีกนะครับทำให้สัดส่วนไม่สวยเนาะนี่ก็ถือว่าลงตัวแล้วนะครับ ขนาดนี้นะครับไม่สั้นไม่ยาวเกินไปนะครับเข้าป่าได้ลุยได้ นะครับแรงพอตัว นะครับก็ความเร็วลูกแปด อ่าลูกแปดมิลนะครับก็ประมาณสักห้าร้อย ห้าร้อยกว่านะครับ ฟุตต่อวินาทีนะครับเนาะลำกล้อง สามารถใช้ได้ทุกขนาดนะครับ ตั้งแต่หกมิลไปถึง ลูกแก้วสิบหกมิลนะครับ แล้วก็ลูกปลายเนาะ อ่าลูกปลายที่ผมลงคลิปไว้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับก็ คลิปนี้ผมก็จะรีวิวเรื่องราวก่อนว่ามายังไงถึงจะได้ทรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่มัน ที่แนะนำทรงนี้ก็คือแบบมันทำได้ง่ายเนาะ มันทำได้ง่ายนะครับสำหรับท่านที่มีแล้วก็งบน้อยด้วยนะครับ ก็เป็นวัสดุอุปกรณ์ใกล้ตัวนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงเนาะ ทั้งทั้งลำกล้องทั้งทุกอย่าง นะครับ ก็ แต่ต้องใช้เทคนิค เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์เครื่องมือก็ไม่เยอะนะครับอ่า ก็มีสว่านเลื่อยนะครับ แต่ท่านที่มีเครื่องเป่าความร้อนนะครับเครื่องเป่าลมร้อนนะครับก็จะดีนะครับไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอมีสว่านนะครับแล้วก็หัวเจาะโฮซอ นะครับที่เจาะประตูนะครับที่เจาะรูอ่าลูกบิดประตูนะครับ เนาะ แล้วก็สว่านต่างๆนะครับเนาะ ก็อุปกรณ์อ่ะเมื่อกี้ไปไหนละ อ่าเป็นสูตรนะหน้าหลังเนาะแก้มอ่ามีตะขอห้อยเชือกนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ safety ด้วยการยิงน็อต นะครับ อ่า ใช้น็อตล็อกเลยนะครับ เนี่ยอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าแล้วก็ ตรงแก้มปูนะครับผมก็จะยิงน็อตอีกตัวหนึ่งเข้าไปนะครับเนาะ อันนี้ก็ดีที่สุดแล้วรุ่นนี้ที่จะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ นะครับไม่สั้นไม่ยาวเกินไปลุยได้ นะครับพกพาได้นะครับ อ่าไม่เกะกะไม่เยอะทำง่ายเนาะ โอเคนะครับ อ่าตัวนี้ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำนะครับทรงนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเตรียมอุปกรณ์เนาะ แล้วก็วิธีทำกันเลยนะครับโอเค